เชฟเขียวพลังใบ งวดผ่อน 5,000 บาท ตลอดสัญญา มาแล้วครับวัยรุ่น ของดีมีคันเดียวนะจ๊ะ ออนิวเชฟครับ 2013 เขียวขี้ม้า หรือเรียกไอ้เขียวพลังใบ แต่งเต็มถึกๆ ผ่อน 5,000 บาท ตลอดสัญญาครับวัยรุ่นนะวัยรุ่นคนรักเชฟห้ามพลาดครับผม ชมเลย เนี่ย ชุดท่อไทเทเนียม งานห้องเครื่องเทพๆพัดลมไฟฟ้า หม้อน้ำวิเนียมฝาคาร์บอน นะเดี๋ยวน้ำโตกันพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับออนิวเชฟ 2013 หน้าดำตัวเขียวนะแม็กเวลยางยีราฟ255 50 18นะงวดผ่อนถึกๆ 5,000 บาทตลอดสัญญา ชม โอ้โหโคตรสุดครับพี่น้อง เขียวขี้ม้า นะรถเพิ่งจะซื้อเข้านะ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวไอ้เก็บงานให้ อันนี้มันเปิดประตูโดนกัน เดี๋ยวไอ้เก็บงานให้นะหากจะซื้อเขาพอนี่เบิ้ลตัดสับระเบิด เหยียบเสดิร์ดดากนะจนยายข้างบ้านตายอ่ะ <laughs> แรงจัดนะอ้าวฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ออกรถ0 บาทงวดผ่อน 5,000 บาท ตลอดสัญญา จัดส่งทั่วประเทศ เหนืออีสานกลางใต้พี่น้อง FC บ่ต้องมา บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน ทุกอาชีพ ไอเสมจัด0 บาท สนใจเชฟโรเลต2013 ตัวนี้แคปหน้าจอมีส่วนลดให้20,000งวดผ่อน 5,000 กว่าบาท ตลอดสัญญา นะสนใจครับจะ สนใจ สั่งจองกดลิงก์ไลน์เข้ามา หรือโทรมาหาไอเสมได้เลย เดี๋ยวไอ้จัดให้ FC อยากได้รุ่นไหน ยี่ห้อไหน เช่นเดิม คอมเมนต์คลิปนะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะเดี๋ยวไอ้จัดมารีวิวให้คลิปหน้าอยากเบิ่งหยังนะโอเคนะอยากได้รถ อยากขายรถ นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะซื้อจะขาย นึกถึงไอ้เสมครับ บริการฮอดหัวคันไดบ้าน จัดส่งทั่วไทยครับผม FC พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่น เอ้าแชร์ไปครับวัยรุ่นแก้ว